แผนความมั่นคงใหม่ของสหรัฐจัดลำดับความสำคัญพันธมิตรใหม่หมดทั้งกระดานตั้งแต่การคานอำนาจจีนในอินโดแปซิฟิกไปจนถึงการลดบทบาทในตะวันออกกลางนี่คือการจัดระเบียบโลกเพื่อความมั่นคงครั้งใหม่หรือเป็นสัญญาณเริ่มยุคแบ่งขั้วที่รุนแรงกว่าเดิม ซึ่งวะนี้ออมเงิน US ดอลลาร์ต้องบัญชี EFCD จาก SCB รับดอกเบีย้ยสูงสุด3%ต่อปีเรตดีออมได้ทันทีเปิดบัญชี EFCD ที่แอป SCB Easy อเมริกาเฟิร์คือแนวนโยบายที่เราจะได้ยินประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมพูดถึงบ่อยๆนะคะในแง่ของการต่างประเทศทรัมม์มีมุมมองต่อโลกต่อเอเชียอย่างไรและอเมริกาต้องมาก่อนหมายถึงอะไรเอกสาร national security strategy อธิบายให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ รัฐบาลสหรัฐออกเอกสารว่าด้วยยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ National Security Strategy ความยาว33หน้าเมื่อคืนวันที่4ธันวาคมโดยปกติประธานาธิบดีจะกำหนดออกมาเทอมละฉบับซึ่งจะเป็นการวางกรอบนโยบายด้านการต่างประเทศและความมั่นคงค่ะ ในบทนำของเอกสารเป็นการเขียนถึงชาวอเมริกันแล้วก็ลงนามโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะระบุว่าในช่วง9เดือนที่ผ่านมาพวกเราได้นำประเทศและโลกกลับมาจากปากเหวแห่งหายนะรัฐบาลของผมได้ทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อนำสันติภาพและความมั่นคงให้กับโลกพวกเราได้ทำให้ชายแดนแข็งแกร่งขึ้นกำจัดแนวคิดโวกออกจากกองทัพ ทำให้กองทัพแข็งแกร่งด้วยการลงทุน1ล้านล้านดอลลาร์ทำให้พันธมิตรมีส่วนร่วมในการรักษาความมั่นคงมากขึ้นอย่างนาโตก็เพิ่มงบกลาโหมจาก2%เป็น5%ของ GDP เราผลิตพลังงานเองเพื่อความเป็นอิสระของเราและได้ตั้งอัตราภาษีเพื่อนำอุตสาหกรรมสำคัญกลับสู่บ้านเราเราได้ทำลายความสามารถด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านปราบแก๊งยาเสพติด และในเวลาเพียง8เดือนได้ยุติความขัดแย้ง8จุดซึ่งหนึ่งในนั้นก็หมายถึงไทยกับกัมพูชาด้วยนะคะอเมริกาแข็งแกร่งและได้รับการเคารพอ,อีกครั้งและเพราะเช่นนั้นเราถึงสร้างสันติภาพได้ทั่วโลกในทุกอย่างที่พวกเราทำอเมริกาต้องมาก่อนเอกสารนี้ทรัมป์บอกว่าเป็นรถแมพค่ะที่จะทำให้สหรัฐยังคงเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติและเป็นบ้านแห่งเสรีภาพในโลกเรามาดูประเด็นที่น่าสนใจในเอกสารนี้กันนะคะมีการอธิบายค่ะว่าตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นผู้กำหนดนโยบายต่างประเทศของสหรัฐมองว่าการที่สหรัฐ เป็นใหญ่แล้วก็คุมทั้งโลกเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสหรัฐแต่จริงๆแล้วเรื่องภายในของประเทศอื่นจะไม่เกี่ยวข้องกับเราก็หากว่ามากระทบกับผลประโยชน์ของเราเท่านั้นบรรดาผู้กำหนดนโยบายเมื่อก่อนคิดว่าสหรัฐจะต้องแบกทุกอย่างในโลกเอาไว้ ทั้งๆที่คนอเมริกันเองก็ไม่เห็นเลยว่าจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของชาติอย่างไรเพราะฉะนั้นหลักการหนึ่งที่จะนำมาใช้นะคะก็คือการจำกัดความแบบเจาะจงว่าอะไรคือผลประโยชน์ของชาติหลักการอื่นๆน,นะคะก็อย่างเช่น peace through strength ความแข็งแกร่ง,งด้านทหารเศรษฐกิจเทคโนโลยีและวัฒนธรรมจะทำให้ประเทศอื่นเคารพสหรัฐ และเป็นการป้องปรามที่ดีที่สุดค่ะอีกหลักการหนึ่งนะคะเขาใช้ว่า flexible realism สารัฐจะหาความสัมพันธ์ที่ดีและความสัมพันธ์ทางการค้าที่สันติกับประเทศอื่นในโลกโดยไม่ไปบีบบังคับประเทศต่างๆว่าจะต้องเป็นประชาธิปไตยหรือจะต้องเปลี่ยนสังคมยังไงซึ่งอาจจะแตกต่างจากประเพณีและประวัติศาสตร์ของประเทศเหล่านั้น สหรัฐจะรักษาความสัมพันธ์อันดีกับประเทศที่อาจจะมีระบอบการปกครองและสังคมที่ต่างจากสหรัฐแต่ในขณะเดียวกันก็จะส่งเสริมให้เพื่อนๆที่มีคุณค่าเดียวกับสหรัฐรักษาคุณค่าเหล่านั้นต่อไปสหรัฐก็ชัดเจนเลยนะคะว่าไม่สนับสนุนแนวทางพหุภาคีและองค์การระหว่างประเทศค่ะโดยมองว่าผู้เล่นที่สำคัญที่สุดในโลกก็คือตัวของ รัฐหรือว่าประเทศต่างๆนะคะอีกหนึ่งวิธีคิดก็คือเรื่องของ balance of power ค่ะสหรัฐจะไม่ปล่อยให้ประเทศใดประเทศหนึ่งขึ้นมามีอิทธิพลถึงขั้นที่ว่าเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของสหรัฐสหรัฐจะร่วมกับพันธมิตรรักษาดุลแห่งอำนาจในโลกและในภูมิภาคเพื่อป้องการ,การครอบงำหรือว่าการมีอำนาจเหนือของประเทศคู่แข่งค่ะ อันนี้ก็เป็นการพูดในภาพรวมนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะว่าประธานาธิบดีทรัมป์มองภูมิภาคต่างๆของโลกอย่างไรเขาเริ่มต้นที่ Western Hemisphere หรือว่าทวีปอเมริกาค่ะสหรัฐ ต้องการจะคงความสำคัญหรือว่าความเป็นเจ้าในทวีปอเมริกานะคะโดยจะยึดหลักการมอนโรดอกทรินหรือว่าแนวนโยบายในศตวรรษที่19โดยประธานาธิบดีเจมส์มอนโรซึ่งคัดค้านการล่าอาณานิคมและการแทรกแซงทางการเมืองของยุโรปในทวีปอเมริกา ในเอกสารบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะปกป้องประเทศของตัวเองแล้วก็จะเข้าถึงจุดภูมิศาสตร์ต่างๆในทวีปอเมริกาด้วยเอกสารระบ,บุนะคะว่าจะไม่อนุญาตให้คู่แข่งที่ไม่ได้อยู่ในทวีปอเมริกามาตั้งฐานทัพหรือมีขีดความสามารถที่คุกคามอื่นๆหรือว่ามาเป็นเจ้าของมาควบคุมสิ่งสำคัญด้านยุทธศาสตร์ในทวีปอเมริกาค่ะ นี่คือการฟื้นคืนอำนาจของสหรัฐและการจัดลำดับความสำคัญซึ่งสอดคล้องกับผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของสหรัฐส,สหรัฐจะให้เพื่อนในภูมิภาคช่วยปราบปรามการค้ายาเสพติดและควบคุมการอพยพจะส่งเสริมรัฐบาลในภูมิภาครวมถึงพักการเมืองและการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับหลักการและยุทธศาสตร์ของสหรัฐ สหรัฐจะโยกย้ายทรัพยากรทางทหารมายังทวีปอเมริกาโยกจากพื้นที่ที่ความสำคัญด้านความมั่นคงอาจจะมีความน้อยลงไปในช่วงหลังซึ่งประเด็นนี้ก็สอดคล้องนะคะกับการโยกย้ายหรือรบมาไว้ที่ทะเลแคริบเบียนและมหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้นเพื่อปราบแรามแก๊งค้ายาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลงไปที่แก๊งค้ายาเวนเนซุเอลาค่ะ สหรัฐจะให้ความสำคัญกับการค้าโดยเป้าหมายก็เพื่อให้ประเทศที่เป็นหุ้นส่วนสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะดึงดูดการค้าการลงทุนของชาวอเมริกันพร้อมกันนี้จะสร้างความเข้มแข็งด้านความมั่นคงด้วยการขายอาวุธไปจนถึงการแบ่งปันข่าวกรองและร่วมกันซ้อมรบค่ะมาถึงเอเชียกันบ้างนะคะ ในเอกสารก็ระบุแล้วคะ่ะว่าที่ผ่านมาหลายรัฐบาลของสหรัฐคิดว่าการให้จีนเติบโตทางเศรษฐกิจจะทำให้จีนเข้าสู่ระเบียบโลกระหว่างประเทศแต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เอกสารระบุนะคะแล้วก็เขียนต่อว่าจีนรวยขึ้นมีอำนาจมากขึ้นแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้ให้ตัวเองได้เปรียบอินโดแปซิฟิกค่ะ เป็นแหล่งที่มาครึ่งหนึ่งของ GDP โลกวัดจาก PPP แล้วก็คิดเป็น1ใน3ของโลกถ้าเกิดวัดแบบ nominal GDP สัดส่วนเหล่านี้จะเพิ่มมากขึ้นในศตวรรษที่21 i ินโดแปซิฟิจะเป็นพื้นที่แข่งขันด้านเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ของศตวรรษหน้าฉะนั้นสหรัฐจะต้องประสบความสำเร็จที่นั่นค่ะ สหรัฐจะปรับสมดุลการค้ากับจีนเน้นเรื่องการตอบแทนซึ่งกันและกันและความยุติธรรมถ้าเกิดว่าสหรัฐรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจได้แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งคู่กับจีนเศรษฐกิจสหรัฐก็จะยิ่งโตขึ้นไปอีกแล้วก็จะรักษาสถานะประเทศเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกได้สหรัฐจะทำงานร่วมกับพันธมิตรในเอเชียเพื่อไม่ให้เขา ตกอยู่ภายใต้อำนาจประเทศใดประเทศหนึ่งสหรัฐจะส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านการค้าแล้วก็ทุกๆด้านเลยกับอินเดียเพื่อส่งเสริมให้อินเดียมีส่วนร่วมในการรักษาความมั่นคงในอินโดแปซิฟิกรวมถึงการร่วมมือต่อเนื่องในเดอะคอ d ด้วยนะคะซึ่งประกอบไปด้วยออสเตรเลียอินเดียญี่ปุ่นและสหรัฐค่ะ เอกสารยังเอ่ยถึงความเสี่ยงของจีนเกี่ยวกับประเด็นไต้หวันนะคะว่าอาจจะมีการบุกยึดไต้หวันโดยใช้กำลังโดยมองว่าไต้หวันเป็นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ชิปรายใหญ่ของโลกแล้วการยึดไต้หวันจะทำให้จีนนั้นเข้าถึง second island chain หรือแนวหมู่เกาะที่2ในเอเชียแปซิฟิกแล้วก็จะทำให้สถานะในทะเลจีนใต้ของจีน แข็งแกร่งมากขึ้นซึ่งทะเลจีนใต้เป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญของการค้าโลกส่งผลได้ต่อเศรษฐกิจของสหรัฐฉะนั้นการป้องปรามความขัดแย้งเกี่ยวกับไต้หวันโดยการรักษาความเหนือกว่าด้านการทหารสหรัฐมองว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะสหรัฐไม่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันว่าดยไต้หวันโดยฝ่ายเดียวและสหรัฐ ก็ระบุว่าจะสร้างกองทัพที่มีขีดความสามารถในการป้องปรามการลุกรานไม่ว่าจะที่ไหนใน First Chain Island หรือแนวหมู่เกาะที่1แนวหมู่เกาะที่1นนะคะหมายถึงหมู่เกาะที่อยู่กับใกล้จีนมากที่สุดก็อย่างเช่นญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์ด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะแต่สหรัฐก็ระบุนะคะว่ากองทัพสหรัฐ ไม่สามารถทำคนเดียวได้และไม่ควรต้องทำอยู่แต่ประเทศเดียวด้วยประเทศพันธมิตรจะต้องลงทุนมากขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงร่วมกันเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดความขัดแยง้งอันนี้ก็หมายถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันออสเตรเลียนะคะทะเลจีนใต้ค่ะ เป็นอีกความท้าทายถ้าเกิดว่ามีประเทศใดประเทศหนึ่งควบคุมพื้นที่นี้เพราะว่าอาจจะทำให้มีการเปิดปิดเส้นทางเดินเรือที่สำคัญหรือว่าอาจจะเรียกเก็บค่าผ่านทางก็ได้ล้วนแต่กระทบต่อผลประโยชน์ของสหรัฐฉะนั้นสหรัฐก็จะลงทุนในกองทัพและก็ร่วมมือกับนานาประเทศที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่อินเดียไปจนถึงญี่ปุ่นหรืออาจจะมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่าปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขนี่คือมุมมองต่อเอเชียนะคะมาที่ยุโรปกันบ้างสหรัฐค่ะมองว่ายุโรปกำลังเจอความท้าทายของการลบล้างด้านอรารยธรรมคือยุโรปเจอหลายปัญหาทั้ง eu และองค์การข้ามชาติอื่นๆบั่นทอนอำนาจอธิปไตยของประเทศต่างๆนโยบายรับผู้อพยพทำให้ทวีเปลี่ยน มีการเซ็นเซอร์เสรีภาพในการแสดงออกและกดขี่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอัตลักษณ์ประเทศหายไปอัตลักษณ์ของทวีปหายไปรวมถึงความเชื่อมั่นในตัวเองของยุโรปลดลงอันนี้สหรัฐมองแบบนี้นะคะถ้ายังเป็นแบบนี้ยุโรปจะเปลี่ยนไปแบบจําไม่ได้เลยภายใน20ปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้สหรัฐอยากให้ยุโรปยังคงเป็นยุโรป และมีความเชื่อมั่นด้านอรารยธรรมของตัวเองความไม่เชื่อมั่นนี้เห็นได้จากความสัมพันธ์ของยุโรปก,กับรัสเซียค่ะยุโรปมีอำนาจเหนือรัสเซียในทุกด้านยกเว้นเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ซารรัฐระบุนะคะว่าเป็นผลประโยชน์หลักของสหรัฐที่จะต้องยุติสงครามในยูเครนค่ะเพื่อรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจยุโรป ป้องกันการขยายตัวของสงครามฟื้นฟูเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์กับรัสเซียและเพื่อฟื้นฟูยูเครนหลังยุติความขัดแยง้งเอกสารยังมีการโทษไปที่รัฐบาลยุโรปบางประเทศด้วยนะคะที่ไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้คนที่อยากได้สัตยภาพสหรัฐอยากให้ยุโรปยืนได้ด้วยขาของตัวเองค่ะ อยากให้เป็นกลุ่มประเทศที่รับผิดชอบความมั่นคงของตัวเองแล้วก็อยากให้หยุดแนวคิดที่ว่านาโตเป็นกลุ่มพันธมิตรที่จะต้องขยายตัวเพิ่มสมาชิกไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้มีการเปิดตลาดยุโรปต่อสินค้าและบริการของสหรัฐค่ะมาที่ตะว,วันออกกลางกันบ้างเอกสาร national security strategy ก็ระบุนะคะว่า กว่าครึ่งศตวตรรษที่นโยบายต่างประเทศสหรัฐให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับตะวันออกกลางเมื่อเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นๆเหตุผลก็คือเรื่องของการผลิตพลังงานเป็นพื้นที่แข่งขันของมหาอำนาจแล้วก็การสู้รบอย่างกว้างขวางก็ทำให้เกิดความเสี่ยงว่าอาจจะกระจายไปยังมุมอื่นๆของโลกได้แต่มาวันนี้ค่ะ มีการกระจายแหล่งผลิตพลังงานแล้วสหรัฐเองก็ผลิตน้ำมันกลายเป็นผู้ส่งออกพลังงานเอกสารอ้างด้วยนะคะว่าความรุนแรงและความขัดแย้งในภูมิภาคได้ลดลงหลังจากที่มีการหยุดยิงในกาซาแล้วก็การที่สหรัฐยิงถล่มอิรานทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิรานเพราะฉะนั้นเหตุผลในอดีตค่ะที่ทำให้สหรัฐส,สนใจตะวันออกกลางมากมาก ก็อาจจะลดความสำคัญลงไปสหรัฐวาดภาพด้วยนะคะว่าตะวันออกกลางจะกลายเป็นแหล่งแล้วก็จุดหมายปลายทางของการลงทุนซึ่งรวมถึงด้านพลังงานนิวเคลียร์ AI และเทคโนโลยีป้องกันประเทศผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคนี้จะยังคงเป็นการปกป้องแหล่งพลังงานไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของศัตรูการปกป้องเส้นทางเดินเรือจะต้องเดินเรือได้ และภูมิภาคนี้จะต้องไม่เป็นที่บ่มเพาะการก่อการร้ายต่อสหรัฐและอีกหนึ่งประเด็นอิสราเอลจะต้องมั่นคงด้วยค่ะวันวานที่ตะว,วันออกกลางเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับการกำหนดนโยบายต่างประเทศทั้งในระยะยาวแล้วก็การปฏิบัติวันต่อวันของสหรัฐได้จบลงแล้ว ไม่ใช่เพราะตะวันออกกลางไม่สำคัญแต่เพราะตะวันออกกลางไม่ใช่พื้นที่ที่จะนำมาซึ่งหายนะเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแต่กลายเป็นพื้นที่แห่งหุ้นส่วนมิตรภาพและการลงทุนค่ะมาดูกันที่อีกหนึ่งพื้นที่นะคะแอฟริกาสหรัฐจะร่วมมือกับประเทศต่างๆเพื่อยุติข้อขัดแย้ง ส่งเสริมการค้าที่ได้ประโยชน์ทั้ง2ฝ่ายและเปลี่ยนจากการให้ความช่วยเหลือไปสู่การลงทุนและการเติบโตโดยการดึงศักยภาพทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ของแอฟริกาเอาออกมาใช้ค่ะสหรัฐอยากจะเป็นหุ้นส่วนกับประเทศที่สามารถเปิดตลาดให้กับสินค้าและบริการของสหรัฐ และสหรัฐสนใจจะลงทุนในภาคพลังงานและการพัฒนาแร่สำคัญค่ะพอเอกสารฉบับนี้มีออกมานะคะก็มีปฏิกิริยาออกมาอย่างสสเดโมแครตบางคนก็มองว่าเป็นการทำลายการเป็นผู้นำของสหรัฐที่เน้นเรื่องของคุณค่ามาหลายทศวรรษ รัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีนะคะก็บอกว่าสหรัฐจะยังคงเป็นพันธมิตรที่สำคัญของนาโตและกลุ่มนาโตเน้นเรื่องของความมั่นคงเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกสภาพความเป็นไปในสังคมในยุโรปไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องความมั่นคงนายกโ,โแลนดโนโนทัสเขียนในโซเชียลมีเดียนะคะว่าถึงเพื่อนๆชาวอเมริกัน ยุโรปเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของคุณไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วก็ระบุด้วยค่ะว่าเรามีศัตรูร่วมกันส่วนรัเสเซียค่ะออกมาชื่นชมยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่ของป,ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าใกล้เคียงกับมุมมองของรัเสเซียที่มีต่อโลก และทั้งหมดนี้ก็คือการรียงลำดับความสำคัญของพื้นที่และประเด็นต่างๆจากมุมมองของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสมัยที่2นะคะซึ่งก็สอดคล้องกับการทำงานในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ต่อจากนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าจะเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองที่อาจจะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีคิด ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายได้ตลอดเวลาค่ะสวัสดีค่ะ